ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันพฤหัส เป็นวันพฤหัสที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ สำหรับประเด็นในส่วนของเงาะนะครับ ที่ผมอยากจะนำเรียนก็เรื่องของศัตรูพืชที่จะเกิดจากนี้ไปจะพบอะไรบ้าง เราสามารถที่จะสรุปประเด็นในความเสียหายตรงนี้ได้จากสองส่วน ก็คือส่วนหนึ่งเกิดจากสภาพของดินฟ้าอากาศ ดินฟ้าอากาศนั้นเป็นความแปรปรวนส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดความเสียหาย ส่วนตรงนี้เราก็คงไปต้องไปดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการ แต่สำหรับสาระที่เราจะนำเสนอในประเด็นวันนี้ก็คงเป็นความเสียหายอันเกิดจาก การมีสาเหตุ นั่นก็คือมีเชื้อสาเหตุ ก็เท่ากับว่ามีแมลง มีโรคที่จะเป็นความเสียหายตั้งแต่ระยะดอกและผล เพราะฉะนั้นในส่วนของสาระตรงนี้จึงแตกต่างจากในช่วงที่ผ่านมา บางครั้งเราก็จะแสดงให้เห็นถึงศัตรูของเงาะในระยะใบ ในระยะดอก แต่วันนี้ก็เป็นในช่วงของดอกและผลอ่อนไปจนถึงผลก่อนการเก็บเกี่ยว คือประเด็นนั้นผมต้องนำเรียนว่าจากการที่ได้มีโอกาสไปสำรวจนะครับ ไปดูข้อมูลไปในพื้นที่ เราก็พอที่จะเห็นภาพว่าเงาะนั้นมีทั้งที่เป็นช่วงการพัฒนาผล ช่วงที่ดอกกำลังโรยกำลังเบี่ยง แล้วก็กำลังบานกำลังจะบาน คือเงาะชุดใหญ่เนี่ยมีสองรุ่นนะครับ นี่รุ่นที่กำลังบานและกำลังจะบานก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นจากในส่วนของ ความเสียหายอันจะเกิดจากศัตรูพืช ถ้าเราจะพูดถึงในระยะนี้ศัตรูที่เป็นสำคัญนะครับ ที่ผ่านมาได้อธิบายไว้แล้วว่า ถ้าเราจะเรียกในส่วนของความเสียหายช่วงที่หมอกลงน้ำค้างแรง เราเรียกว่าราน้ำค้าง แต่ก็ได้อธิบายไว้แล้วว่าราน้ำค้างนั้นมันเป็นภาษาชื่อของ โรคพืชชนิดหนึ่งสำหรับพืชตระกูลแตง ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเงาะเกี่ยวกับทุเรียนแต่อย่างไรก็ตามครับความเค็มความชื้นและอากาศที่ร้อนก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้โอกาสการระบาดของเชื้อรา เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมานั้นเราก็ได้แนะนำไปในเรื่องของการใช้สารเคมีในการป้องกันจะเป็นแคปแทนบวกคาเบนดาซิมนะครับหรือจะเป็นในส่วนของแคปแทนโปรพิเนปแอนทราโคนนะครับหรือจะเป็นในกลุ่มของตัวเบลคุดจะเป็นในส่วนของแมนโคเซป นั่นเป็นส่วนประเด็นหนึ่งหรือจะเป็นตัวซาพรอนอะไรก็ได้แอนวิน อันนั้นคือเรื่องของการควบคุมในส่วนของเชื้อรา ถ้าหากว่าในกรณีที่มีการระบาดคือมีอาการที่เราเห็นชัดเจนว่ามีเชื้อรา และทำลายดอกดอกเสียหายดอกร่วงมันก็จะต้องปรับยามาสูงขึ้นเป็นในกลุ่มของพวกพาบินนะครับหรือจะเป็นเบลคุดบวกคาเบนเป็นนาติโวจะเป็นโปรฟิโคนาโซนไดฟิโคนาโซนอันนั้นก็คือส่วนของเชื้อราที่ดอก และผลอ่อน ส่วนต่อมานะครับ ในขณะนี้เนี่ยถ้าเราจะพูดถึงเชื้อราที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นก็เป็นกลุ่มของราแป้งคือถ้าหมอกลงความชื้นสูงกลางวันร้อนจัดราแป้งก็จะป้องกันด้วยมาตรฐานก็คือในระยะผลอ่อนนะครับมันก็จะเป็นแป้งฝุ่นขาวจับเราก็เกิดได้ทั้งเงาะทั้งทุเรียนตัวป้องกันพื้นฐานก็เป็นกลุ่มของตัวกำมะถัน กำมะถันเป็นพื้นฐานในการป้องกันแต่ถ้าเกิดแล้วแก้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มของตัว ราแป้งนั้นเราก็มีมากมายให้ท่านเลือกได้จะเป็นเบลคุดจะเป็นซาพอนจะเป็นแอนวินหรือจะเป็นในส่วนของตัวพาบินนาติโวได้ทั้งนั้น นี่คือกำลังจะเกิด สำหรับเชื้อราแป้งขาวซึ่งมันเกิดได้ตั้งแต่ดอกและผลเพราะอากาศเอื้ออำนวย มาดูสถานะขณะนี้ก่อนดอกบานหลังดอกบานประเด็นในเรื่องของแมลงก็คือเพลี้ยไฟ ให้เข้าใจนะครับว่าเพลี้ยไฟนั้นเขาจะทำลายเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆใบอ่อนดอกอ่อนผลอ่อนเขาทำได้แต่ถ้าใบแก่ผลแก่เขาไม่ทำลายเพราะว่าความแข็งแรงของเนื้อเยื่อมันมีสูงกว่าความสามารถในการที่จะใช้ปากทำลาย การทำลายของเขานั้นจะทำลายในอยู่ในช่วงเช้านะครับกับช่วงบ่ายติดเย็นช่วงอากาศร้อนๆเขาจะหลบเข้าไปอยู่ในส่วนของที่หลบอาศัยอย่างทุเรียนก็หลบอยู่ในใต้ปลอกใต้หมวกนะครับที่ไม่หลุดมังคุดก็อยู่ใต้หูเงาะก็ไปหลบอยู่โคนขนในเหลือบในพออากาศเริ่ม ไม่ร้อนเขาก็ออกมาทำลายหากินต่อไปโดยลักษณะของการใช้ปากเคียดูด ดังนั้นเราก็มีสารเคมีนะครับเริ่มตั้งแต่ในส่วนของอะบาเมกตินอะบาเมกตินก็คือกลุ่มพื้นฐานเสร็จแล้วก็มาอีบาเมกตินเบนโทเอตอย่างเช่นแจนไนท์ปรับขึ้นมาอีกก็เป็นพวกฟิโปรนิลฟิโปรนิลเป็นชื่อสามัญนนะครับถ้าเราสมัยก่อนเนี่ยเราจำได้คือแอสเซนปัจจุบันมีอากิล่ามีมากมายครับบอกให้ร้านชัยพฤกษ์ในกลุ่มของฟิโปรนิล ปรับขึ้นมาอีกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ กลุ่ม ของอิมิดาโคปิกพวกโปรวาโดนะครับไทยามีโทแซมนะครับ หรือจะเป็นใน อะเซตามีพิน ก็อย่างเช่นโมแรน หรือจะเป็นในกลุ่มต่างๆอันนี้ก็คือการใช้เพื่อการสลับกลุ่ม การสลับกลุ่มนั้นให้ดูจากถ้ายังมีการระบาดน้อยเราก็ใช้ยากลุ่มพื้นฐาน อะบาเมกตินอีบาเมกติน ปรับขึ้นมาเป็นฟิโปนิลถ้ารุนแรงเราก็ใช้ใช้พวกโปรวาโดโมแลนนะครับเป็นยาควบคุมไปแล้วก็หันกลับลงมาเป็นฟิโปนิลได้ นั่นคือกลุ่มที่เป็นตัวแปรสำคัญในระยะนี้เงาะจะขนไหม้เงาะขนแดงเงาะจะแคะแกนชะงักการเจริญเติบโต เขาจะเกิดตั้งแต่ก่อนดอกบานแล้วก็หลังดอกบานในช่วงระยะดอกบานนั้นถ้าไม่มีเหตุจำเป็นเราก็ไม่แนะนำให้ไปพ่น เพราะว่ามันมีผลกระทบอย่างแน่นอนกับกระบวนการผสมเกสร ให้เข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งครับว่าเงาะนั้นกระบวนการผสมเกสรจะอยู่ในช่วงเช้าก็คือตั้งแต่ประมาณ แปดเก้า โมงเช้าไปจนถึง สิบเอ็ดโมงเที่ยงหลังจากนั้นกระบวนการผสมเกสรก็จะหยุดลงช่อดอกยาวเกินไปเราก็หยุดกระบวนการหรือถอยปริมาณการให้น้ำลง ส่วนความสมบูรณ์ขึ้นอยู่กับคุณภาพของการบริหารจัดการ เรามาดูต่อครับ ในส่วนของแมลงเราทราบดีนะครับว่าในขณะนี้เนี่ยเรื่องของแมลงที่เป็นปัญหาผมจะนำเสนอเฉพาะกรณีปัญหาใหญ่ๆก็คือประการแรก เมื่อช่อดอกออกมา หนอนครับ หนอนของช่อดอกเงาะมีหลากหลายชนิด มีทั้งหนอนลังหนอนบุ้งหนอนหนังเหนียวหนอนใย สารพัดเพราะฉะนั้นในการที่เราจะไปป้องกันหนอนเนี่ยมันไม่ใช่คำแนะนำ คำแนะนำของเราก็คือต้องสำรวจ และเมื่อสำรวจพบแล้วเราก็ทำการกำจัดบางครั้งสารเคมีที่เราใช้เราอาจจะใช้รวมๆกันนะครับอย่างเช่นตัวอะบาเมกตินบวกไซเปอร์เมทิลไซเปอร์เมทิลเองก็มีผลในการควบคุมหนอนได้เช่นเดียวกันหรืออาจจะใช้สารเคมีสองตัวอย่างเช่นโปรฟิโนฟอสก็ หรือจะเป็น ตัวโอเมโทเอตหรือจะเป็นในกลุ่มของตัวอื่นๆเอามาร่วมกับ ในส่วนของไซเปอร์เมทิล ก็ให้ผลในการควบคุมหนอน แต่ในบางครั้งถ้าหากว่าเราไปพบปฏิกิริยาหนอนที่มีความรุนแรง อาจจะเป็นหนอนดื้อยาอาจจะเป็นในระยะดอก เราก็ให้เลือกอาวาทา อาวาทาเป็นสารกลุ่มใหม่นะครับอินน็อกซ์คาร์บซึ่งจะให้ผลในการควบคุมหนอนดื้อยาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ควบคุมหนอนได้ทุกชนิด ประเด็นการทำงานของเขาคือจะไปตัดช่องว่างระหว่างคำสั่งของสมองกับการปฏิบัติมันจะทำให้หนอนไม่กินอาหารและก็ตาย ภายในเวลาสามวันเขาไม่ได้ตายทันทีนะครับทั้งนี้จึงทำให้ระบบของการดื้อยาไม่เกิดขึ้น นอกจากนี้เราก็ยังมีในกลุ่มอื่นๆนะครับที่ใช้ในการควบคุมหนอนได้ หนอน มีหลักสำคัญก็คือว่า สารเสริมประสิทธิภาพหรือสารจับใบก็มีความจำเป็น ลักษณะของการทำงานของสารบางกลุ่มอย่างเช่นในกลุ่มของคาร์บาริลที่กินใบอ่อนกินช่อดอก สารในกลุ่มนี้ไม่ใช่ถูกตัวตาย สารในกลุ่มนี้เนี่ยหนอนจะต้องกัดกินใบในส่วนที่เราพ่นสารเคมีไว้ และสารเคมีก็จะเข้าไปทำลายในระบบ ในระบบทางเดินอาหารหนอนถึงจะตาย นี่เป็นประเด็นนะครับที่เป็นตัวสำคัญลำดับที่หนึ่งที่เราจะต้องสำรวจพบถึงจะกำจัด ส่วนตัวต่อมาที่ถือว่ามีความรุนแรง นั่นก็คือในเรื่องของเพลี้ยไฟ เราทราบดีครับว่าพอเงาะมีออกดอก ก็คือออกดอกในช่วงฤดูร้อน ฤดูแล้ง ความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำ เป็นหน้าหนาว กระแสลมแรง การขยายพันธุ์ของเพลี้ยไฟจะเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว ไข่ฟักออกมาแค่เพียงสามวันก็ฟักเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนเองก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่ได้แล้วก็ขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นในหลักของเพลี้ยไฟนั้นจะต้องเป็นสารเฉพาะ จะเป็นในกลุ่มที่เราเรียกกันว่าเป็นกลุ่มยายาเพลี้ย อย่างเช่นอะบาเมกติน ต่อมาก็จะเป็นอีบาเมกตินเบนโทเอต แล้วก็จะมีในกลุ่มของตัวที่เราใช้กันมาก ฟิโปรนิล ถัดจากฟิโปรนิลก็เป็นอิมิดาโคปิก อิมิดาโคปิกเองก็แยกออกเป็นหลายหลายยี่ห้อหลายบริษัท เอายกตัวอย่างเช่นโปรวาโด ถ้าตัวโปรฟิโนฟอสก็ที่เรารู้จักตั้งแต่ในอดีตแอสเซนปัจจุบันเราก็มีอากิล่านะครับ มีหลายตัวให้ท่านดูชื่อสามัญ ปรับขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะเป็นในกลุ่มของไทยามิโทแซม อย่างเช่นตัวโมแรน สารในกลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีคุณสมบัติในการควบคุมเพลี้ยไฟได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงแต่ว่าในลักษณะของการดำเนินการจับใช้ มันมีหลักสำคัญก็คืออย่าใช้ตัวเดียวติดต่อกันเป็นประการที่หนึ่ง ควรจะมีการสลับกลุ่มตามสถานการณ์ความจำเป็น และส่วนที่สองก็คือระยะเวลาในการพ่น สารที่เป็นสารดูดซึมก็ควรจะพ่นในช่วงเช้า และในกรณีที่เราจะพ่นในช่วงเช้าเราต้องเข้าใจพฤติกรรมว่าเพลี้ยไฟจะออกหากินในช่วงที่อากาศเย็น ยอดเปียกใบเปียกช่อดอกเปียกเขาจะยังไม่ออก แต่พอยอดแห้งดอกแห้ง เขาก็จะออกมาหากิน พอเที่ยงวันอากาศร้อนจัดเขาก็จะหลบ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านมีโอกาสการใช้จังหวะในการพ่นสารเคมีเหล่านี้ ก็จะต้องเลือกโอกาสในช่วงที่มีอากาศเย็น สารเสริมประสิทธิภาพทั้งสติกเกอร์ทั้ง spreader คือจับกิจจับเกาะแผ่กระจายมีบทบาทสำคัญมากเป็นข้อที่สาม สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้สารละอองนั้นเข้าไปจับเกาะได้ทับทุกซอกทุกมุม ส่วนที่สี่ครับ สิ่งที่เรื่องเราเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องบทบาทสำคัญก็คือ ส่วน ของ อัตราการใช้ของสารเคมีแต่ละกลุ่มแต่ละชนิด ซึ่งจะมีความแตกต่างกัน ท่านคงจะต้องใช้ในอัตราที่เหมาะสมกับในไม้ผลในภาคตะวันออกเรา ผมยกตัวอย่างเช่น กรณีของอย่างโปรวาโด นะครับโมแรนหรือจะเป็นอื่นๆอัตรานั้นอย่างน้อยก็ต้องห้าสิบกรัม ขึ้นไปต่อน้ำสองร้อยลิตรจึงจะมีประสิทธิภาพในการควบคุมได้ หรือแม้แต่ในกลุ่มของเอ่อตัวฟิโปนิลฟิโปนิลเองนั้นอัตราต่ำสุดของเขาที่จะมีผลในการควบคุมเพลี้ยไฟได้ก็คือหนึ่งร้อยซีซีถึงสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร ถ้าในกรณีที่ท่านใช้สารเคมีกำจัดแมลงในลักษณะรวมอย่างเช่นโปรฟิโนฟอสโอเมโทเอตนะครับ เราก็อาจจะต้องเลือกในอัตราสูง ก็คือสามร้อยซีซี ต่อน้ำสองร้อยลิตร อย่างกรณีกลุ่มอื่นๆ ท่านจะต้องดูอัตรา เมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ให้ข้อมูลส่วนหนึ่งว่าอย่างกรณีท่านที่ใช้ระบบการพ่นด้วยเครื่อง Airbrush ในคำแนะนำเนี่ย สมมุติว่า ในกรณีที่เขามีคำแนะนำว่าท่านใช้น้ำสองร้อยลิตร อัตราที่เขาแนะนำก็คือ หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร ถ้าท่านเอาไปใช้กับระบบ Airbus ท่านจะต้องเพิ่มหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี และถังของท่านเป็นถังเท่าไหร่ถัง ห้าพัน ลิตร หรือห้าหรือ หนึ่งพัน ลิตร ก็ต้องไปคำนวณกลับอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้เนี่ย ต้องทำความเข้าใจนะครับว่าอันนี้เป็นหลักทางวิทยาการเป็นหลักปฏิบัติ ที่เรา ต้องให้ความสำคัญเหมือนกัน บางท่านอาจจะบอกเอ๊ะทำไมมันไม่ได้ผล ท่านลืมข้อนี้ไปหรือเปล่านะครับก็ฝากไว้เป็นมุมมองหนึ่งในข้อคิด เพี้ยไฟ จะมีหลักอยู่แค่ตรงนี้ สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องทำการศึกษาสำรวจ ตรวจสอบก็คือผลของการปฏิบัติ หลังจากที่เราดำเนินการทำการควบคุมไปแล้วภายในเวลาสามวันถึงห้าวัน เราจะต้องไปทำการตรวจสอบ ในการตรวจสอบนั้นก็จะต้องไปเคาะช่อดอกเงาะบนกระดาษทีนี้บนกระดาษเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้กระดาษเปียก ถ้ากระดาษแห้งเคาะปั๊บลมพัดวูบเดียวมันก็หายหมดแต่ถ้าเป็นกระดาษเปียกเราเคาะบนกระดาษแล้วเพี้ยไฟเขาจะติดอยู่ที่กระดาษ หรือจะแผ่นแผ่นอะไรก็ได้ครับที่เปียกน้ำ จะโดนจับเกาะแล้วท่านก็จะเห็นตัวได้อย่างชัดเจน ไม่พบก็ไม่ต้องพ่น ถ้าพบ เราก็ต้องไปดูว่าปริมาณที่พบนั้นมีเท่าไหร่อย่างไรสำหรับช่อเงาะเราไม่สามารถที่จะเห็นได้เพราะในระยะดอกถ้าในระยะผลเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าเออขนมันไหม้ขนมันแดงขนมันเกลียนอย่างนี้มาดูศัตรูต่อมาครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็คือในกลุ่มของตระกูลเพลี้ยแป้ง กับเพลี้ยหอย โดยส่วนใหญ่นั้นแมลงหรือตัวพวกนี้จะอยู่ในพื้นดิน แต่พอหลังจากที่ดินไม่มีน้ำไม่มีความชื้นมีความร้อนมีความแห้งแล้งเขาก็จะเคลื่อนย้ายจากในส่วนของใต้วัชพืชเนี่ยนะครับขึ้นสู่ในต้นหรือเดิมอยู่ในต้นอยู่แล้ว ก็จะมีอัตราการขยายพันธุ์ที่สูงขึ้น แล้วก็ไปอาศัยอยู่ตามกลุ่มอาหาร เขาก็รู้ดีนะครับว่าช่อดอกเนี่ยมันเต็มไปด้วยสารอาหารและพลังงาน ดังนั้นก็จะไปอาศัยอยู่ตามกลุ่มช่อดอกโดยบางครั้งเนี่ยอาจจะมีมดเป็นตัวพาหะแล้วก็เป็นมดเป็นตัวนำพา ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันครับบางครั้งเนี่ยเราดูจากสื่อสารมวลชนต่างๆก็ไปบอกว่า ใช้มดในการไปฆ่าเพลี้ย ควบคุมศัตรูพืช จริงๆแล้วมด เป็นพาหะนำเอาในส่วนของตัวอ่อนของเพลี้ยแป้งแล้วก็เพลี้ยหอยขยายพันธุ์ไปในทุกส่วนของต้นได้ยิ่งรวดเร็วขึ้นมดมากินน้ำหวาน มดมากินน้ำหวาน แล้วก็เอาตัวอ่อนของเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยกระจายอยู่ทั่วไปเพราะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ย เวลาที่เราดำเนินการควบคุม เราก็จะอาศัยสังเกตจากมดได้เป็นตัวพาหะนำพาเช่นเดียวกัน อากาศความร้อนความแห้งแล้งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาต้องหนีจากพื้นดินขึ้นมาเพราะในหญ้าในดินไม่มีอาหารไม่มีความชื้น สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าตระกูลพวกนี้เนี่ยถ้าหากเขาอยู่เป็นชุมชน มีความหนาแน่นเขาก็จะสร้างเกราะกำบัง คำว่าเพี้ยแป้งก็คือนำเอาสร้างขุยขึ้นมาเหมือนชนิดแป้งซึ่งเวลาที่เราหยดน้ำเข้าไปเนี่ยน้ำยังไม่สามารถที่จะไปเกาะติดในส่วนตรงนี้ได้ เขาเลยเรียกว่าเพี้ยแป้ง แต่ถ้าเป็นตระกูลเพี้ยหอย ลักษณะหอยก็คือเป็นเกราะแข็ง เกราะเหล่านั้นเกิดจากสารที่เขาเคลือบขึ้นมา เวลาที่เราพ่นสารเคมีอะไรเข้าไปสารเคมีเหล่านั้นก็จะไม่สามารถที่จะผ่านเกราะตรงนี้ลงไปได้จนไปถึงตัวอ่อน เพราะฉะนั้นจุดสำคัญของศัตรูทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าในระยะที่เขาเป็นวัยอ่อนนะครับเรายังพอที่จะควบคุมได้ แต่ถ้าเขาเป็นวัยแก่แล้วเขาสร้างเกราะป้องกันแล้ว มันก็จะกลายเป็นประเด็นขึ้นมา แต่ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าในตระกูลเพี้ยแป้ง หรือตระกูลเพี้ยหอยนั้นเขาไม่ได้มีชนิดเดียวเพี้ยแป้งนั้นมีตั้งหลายกลุ่มเป็นร้อยกว่าชนิดเพี้ยหอยก็เช่นเดียวกันเพี้ยหอยนั้นอาจจะมีหอยทากหอยเกาะหอยดาวหอยอะไรก็แล้วแต่ แต่ลักษณะของเขาก็คือสร้างเกราะห่อหุ้ม ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเร่งดำเนินการก็คือเรารู้ว่าเขาจะระบาดในช่วงนี้ เราก็ต้องสำรวจ ในขณะเดียวกันในการสำรวจนั้น เราก็จะต้องติดตามแล้วก็ทำการควบคุม สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเมื่อสำรวจแล้ว เราดูจากอะไร ประการแรกดูจากลักษณะของมด ดูจากใต้ใบ ดูจากช่อดอก ในกลุ่มช่อดอกนั้นเนี่ย ในระยะที่เราจะใช้ในการป้องกัน มียาเชื้อนะครับ ถ้าเป็นตัวเพี้ยแป้ง เราใช้ยาเชื้อบัวเรียของแอปพลายเคม แต่ถ้าเป็นเพี้ยหอย เราก็จะใช้ยาเชื้อไลซินัสในการควบคุมเพี้ยหอย ถ้าเป็นในกลุ่มของสารเคมี ในตระกูลเพี้ยแป้ง สารเคมีในหลายๆตัวก็มีผลในการควบคุมได้ไม่ว่าจะเป็นคอไพริฟอร์ดบวกไซเปอร์เมทิล หรือจะเป็นโปรฟิโนฟอส จะเป็นโอเมโทเอตนะครับ ในการบวก ในการบวกนั้นเนี่ยอาจจะเป็นกรณีที่เราหวังผลในการควบคุมเพลี้ยและหนอนไปในเวลาเดียวกัน แต่ถ้าพูดถึงตัวที่มีผลในการควบคุมเพลี้ยแป้งได้ โดยตรงก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือเอ่อในกลุ่มที่ยับยั้งการลอกคราบ ในกลุ่มยับยั้งการลอกคราบเนี่ยมันใช้ได้ทั้งเพลี้ยแป้ง เพลี้ยจักจั่นฝอย เอาโทษนะครับ เพลี้ยจักจั่นฝอยก็จริง แล้วก็ในส่วนของแมลงหวี่ขาวหรืออื่นๆ พวกกลุ่มของบูโปรเฟซิน อันนั้นก็จะเป็นกลุ่มยับยั้งการลอกคราบ หรือในกลุ่มที่เราใช้ในการกำจัด อย่างเช่นตัวสารเคมีในกลุ่มแมลง เช่นเอฟเรีย อย่างนี้เราก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการควบคุมได้ ถ้าในกรณีที่เป็นกลุ่มของเพลี้ยหอยอาจจะง่ายกว่าในกลุ่มของเพลี้ยแป้ง อย่างเพลี้ยหอยเนี่ยเรามียาเชื้อไลซินัส เรามีคาร์บาริลบวกกับกำมะถัน ก็จะให้ผลในการควบคุมได้อย่างดี และต้นทุนก็จะอาจจะอย่างกรณีของคาร์บาริลเราก็ใช้สามร้อยกรัม กำมะถันเราก็ใช้สามร้อยกรัม แล้วก็เอาไปทำการควบคุม ในการควบคุมตระกูลเพลี้ยหอย ปัจจุบันเรามีสารเคมีที่ได้ทำการศึกษานะครับ นั่นก็คือโตกุไทออน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทอลิสตาไลฟ์ไซน์ชื่อโตกุไทออน ใช้ในการควบคุมเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอย แล้วก็ไม่ใช่เป็นกลุ่มยาร้อน ไม่ได้มีผลในด้านของความเป็นพิษต่อพืช เราก็สามารถที่จะใช้ได้ โดยเฉพาะในพืชเกือบทุกชนิดในเวลานี้ ทำการศึกษาแล้วก็ยืนยันผลทั้งเพลี้ยแป้งแล้วก็เพลี้ยหอยได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือในส่วนของกลุ่มแมลงนะครับ จริงๆแล้วมันมีศัตรูอื่นๆอีกเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าผมจะไม่นำเสนอเพื่อให้เกิดความสับสน บางครั้งเนี่ยเราจะมองเฉพาะแมลงศัตรูพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจหรือทำความเสียหายนั่นหมายความว่าทำความเสียหายรุนแรง อย่างเช่นกรณีเพี้ยแป้งเพี้ยหอยเนี่ยถ้าหากว่าท่านพบเล็กน้อยนะครับในช่วงแรกถ้าทางที่ดีแล้วเรากำจัดออกตัดแต่งออกได้จะเป็นการดียิ่ง นี่คือคำแนะนำนะครับว่าถ้าพบเล็กน้อยในช่วงแรก ไม่มากนักตัดแต่งเสียก่อนจะดีกว่าปล่อยให้ลุกลามไปทั่วทั้งสวนได้ มาดูในด้านของเชื้อราบ้างนะครับศัตรูที่ถือว่าเป็นตามลำดับขั้นก็คือ ช่วงของการออกดอกในขณะนี้หากมีความชื้นมีอากาศเย็น ราแป้งหรือเชื้อราออยเดียม ออยเดียมก็คือเชื้อราลาแป้งขาวซึ่งจะเกิดตั้งแต่ดอก และก็ไปถึงผล ส่วนของการป้องกันนั้นเราทราบดีนะครับว่าเมื่อหมอกลงน้ำค้างแรงหรือว่าเมื่ออากาศ เย็นในช่วงกลางคืนและร้อนในช่วงกลางวัน เชื้อราออยเดียมนั้นก็จะขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว แนวทางของเราก็คือการป้องกัน การป้องกันลำดับแรกสารเคมีก็คือในกลุ่มของกำมะถัน มีส่วนในการป้องกันได้นะครับ การป้องกันด้วยกำมะถันปรับขึ้นมาก็จะเป็นในกลุ่มของเบลคุดซึ่งถือว่าตรงเชื้อเมื่อก่อนนี้เรามีสารเคมีเฉพาะเจาะจงเลยนะครับพวกกลุ่มของคาริกซินแต่ปัจจุบันก็จะไม่มี แต่ว่าเบลคุดเป็นยาเย็นที่สามารถป้องกันได้ตรงกับเชื้อ หลังจากนั้นอาจจะมีในกลุ่มของซาพรอนหรือกลุ่มอื่นๆหลายท่านก็ถามว่าเอาแล้วอย่างแคปแทนบวกคาเบนล่ะใช้ได้ไหม คือถ้าหากว่าในกรณีของแคปแทนบวกคาเบนดาซิมนะครับ ก็เรียนว่าใช้ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่ามันก็จะมีผลดีมากกว่า หรือเบลคุดบวกคาเบนดาซิมเอาแล้วมีผลดีตรงไหน มีผลดีตรงในเชื้อราอื่นๆที่จะแทรกซ้อนเข้ามาคือผมเรียนครับว่าเชื้อราเนี่ยมันต้องใช้หลักการป้องกัน ดังนั้นเราถ้าไม่มีการระบาดหรือว่าพบว่าอากาศไม่ดีเราก็ใช้ในกลุ่มของเบลคุดใช้ในกลุ่มของแคปแทน แต่ถ้าหากว่าเริ่มพบความระบาดหรือเริ่มพบความผิดปกติ ของช่อดอกเราก็อาจจะเติมเอาในส่วนของตัว คาเบนดาซิมเข้าไป หรืออาจจะเป็นในเรื่องของอีกกลุ่มหนึ่งคือแคปแทนบวกคาเบนดาซิม เพราะว่าในระยะช่อดอก ก่อนที่ดอกจะบานเนี่ยระยะดอกกำลังพองขาวเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาอีกถ้าหากว่าอุณหภูมิหนาวเย็นมีอากาศแห้งแล้งความชื้นสัมผัสต่ำ ตัวที่จะเกิดขึ้นมาก็โรคช่อดอกแห้งหรือช่อดอกแดงของเงาะ โรคช่อดอกแห้ง หรือโรคก้านแดง ก้านแดงเป็นเชื้อราโบรไททิส แต่ช่อดอกเงาะที่เป็นดอกเป็นสีน้ำตาลเทา ลักษณะของดอกสีน้ำตาลเทาบางครั้งก็พอบานแลบเกสรออกมาก็จะร่วง เคาะลงมาก็ร่วงกลูเลย มีไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตหรือบานได้ โดยจะเริ่มจากโคนช่อขึ้นไป อันนี้ก็คือโรคที่เกิดจากเชื้อราคาโดสปอเรียม ซึ่งในส่วนของสารเคมีเราแนะนำสองตัวครับ แคปแทนบวกคาเบนนะครับ เบลคุดบวกคาเบนดาซิม กลุ่มอื่นๆครับโปรฟิโคนาโซลบวกไดฟิโคนาโซลก็ใช้ได้ หรือจะเป็นในกลุ่มของไพลาโคสโตบิน นั่นก็คือตัวพาบินของเจียไต ก็ยิ่งจะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่เราก็จะใช้ในยามจำเป็น ผมนำเรียนอย่างนี้ว่าหลักการสำคัญนะครับ คือในระยะแรก พอสภาพอากาศไม่ดี เราก็ใช้ในเชิงยายาเดี่ยวนะครับ อย่างเช่นตัวเบลคุด แคปแทน แอนทาโคน อะไรเหล่านี้เป็นต้น ซาพอน แต่ถ้ามันมีการระบาดเราก็ปรับกลุ่มขึ้นมา เป็นกลุ่มที่จะควบคุมเฉพาะเจาะจง เบลคุดบวกคาเบน แคปแทนบวกคาเบน โปรคอราดบวกคาเบน หรือจะเป็นพาบินของเจียไต นี่ก็คือทำให้เรานั้นจะแก้ปัญหาได้ โดยเฉพาะในช่วงของสภาวะอากาศที่จะเปลี่ยนนะครับ เช่น กลางตอนกลางคืนอากาศเย็นเช้ามีหมอกมีน้ำค้างมาก และช่วงบ่ายร้อนจัดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปัญหาด้านของเชื้อรา โดยเฉพาะเชื้อราแป้งหรืออื่นๆ เพราะฉะนั้นสารที่เป็นตัวลำดับแรกที่เรานำมาพิจารณาได้ก็คือซัลเฟอร์หรือกำมะถันนะครับ การใช้กำมะถันในการป้องกันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ประโยชน์ทั้งในด้านที่เราเป็นด้านเทคนิคก็คือเอากำมะถันมาควบคุมใบอ่อนก็เป็นส่วนหนึ่งในอัตราเข้มข้นนะครับ นั่นก็คือครึ่งกิโลไปบวกสารกำจัดแมลง แต่ถ้าเราใช้ในเชิงป้องกันแล้วก็ใช้แค่สามร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร อันนี้ไปปกป้องคุ้มครองเพื่อป้องกัน ย้ำว่าเป็นแค่การป้องกันนะครับ ไม่ใช่การรักษาสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง พบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ